ลงเขียนเร็ว
ไม่มีดินสอ
อันไหนก็วงได้เนี่ยอันนี้ก็วงได้อันไหนก็วงได้หมดนั่นแหละเขาไม่ได้บอกว่าดินสอ
เนี่ย
นี่ไงดินสอเนี่ยเอา ดีๆวงกลมวงกลม เออ แพนด้าตัวไหนสูง ดูหรือยังว่ามันสูงไม่สูงนะ
สูง
อันนี้อะไร อันนี้อะไรตัวอะไรนี่ พูดให้ป้าฟังตัวอะไร ตัวอะไรพูดก่อน
ไม่
พูดก่อนว่าตัวอะไร เดี๋ยวก็ไม่รู้ครูถามจะตอบครูว่ายังไง เร็วๆฮะ
ไม่บอก
ไม่บอกแสดงว่าไม่รู้ ใช่ไหม อันนี้อะไรนี่ อะไรตัวอะไร ดีๆ
ไม่บอก
ลูกเทวดาของแม่ เทวดาของพ่อ เทวดาของแม่ เทวดาของพ่อ
เอาทาสี
มันไม่มีสีเหลือง
สีไหนก็ทาได้หมด
ทาได้หมด
สีส้มก็ได้ยีราฟนะ
สีที่ซื้อมาอยู่ไส
จักเสียไปใส่มาดู
กระเป๋าบอกว่าให้ใส่ในกระเป๋ากระเป๋าจะไปหายไปไส กระเป๋าซื้อมาก็เอาถิ้มเอาออก กระเป๋าใส่สีนั่น
ทาเบาๆมันจะขาดอะกดแรงนะ ออกนอกเส้นเห็นไหมเนี่ย
ออกเลย
ทาแค่ตัวเดียวก็ได้ ไม่ต้องทาหมดทาตัวที่วงเฉยๆ ทาดีๆครูให้คะแนนไม่ถึง3คะแนนนั่นน่ะ
แล้วแต่เพิ่น บ่งามก็แล้วแต่เพิ่น ทาโลดอยากเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดโลด
ส่ง มายายเบิ่งดู
หือ
ส่งมายายครูเบิ่ง
อืม ส่งแน่เดี๋ยวเราจะให้ไปอยู่กับยายภูด้วย
เอาเร็วๆทา
ไม่อยู่
ไม่ยายภูไปดัดนิสัยเลย